อาเซียนสะดุ้ง ข่าวใหญ่ที่ทำให้ทั้งภูมิภาคต้องหันมาจับตาเมื่อเวียดนามถึงกับร้องจ๊ากหลัง FIFA มีมติปลดแบนเจ็ดแข้งทีมชาติมาเลเซียอย่างเป็นทางการประเด็นนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของมาเลเซียหรือเวียดนามเท่านั้นแต่ส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วอาเซียนเพราะมันเกี่ยวข้องกับโครงสร้างการแข่งขันความยุติธรรมในเกมลูกหนังและสมดุลอำนาจของฟุตบอลภูมิภาคที่กำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วการปลดแบนครั้งนี้กลายเป็นชนวนให้เกิดการถกเถียงอย่างดุเดือด ทั้งในแวดวงสื่อแฟนบอลและผู้บริหารฟุตบอลหลายประเทศว่าการต่อ ตัดสินใจของ FIFA ครั้งนี้เหมาะสมหรือไม่และจะส่งผลอย่างไรต่ออนาคตของการแข่งขันระดับเอเชียและอาเซียน ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นักเตะมาเลเซียทั้งเจ็ดรายถูกลงโทษแบน จากการแข่งขันระดับนานาชาติ จากกรณีที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดกฎระเบียบของ FIFA ซึ่งในเวลานั้น สร้างความเสียหายอย่างหนัก ให้กับทีมชาติมาเลเซียเพราะแกนหลักหลายคนไม่สามารถลงสนามได้ส่งผลให้ผลงานของทีมตกลงอย่างเห็นได้ชัดหลายทัวร์นาเมนต์มาเลเซียต้องปรับแผนใช้นักเตะดาวรุ่งหรือผู้เล่นสำรองขึ้นมาทดแทนแม้จะได้ประสบการณ์แต่ก็ยังไม่สามารถทดแทนคุณภาพและความเก่าของแข้งตัวหลักที่ถูกแบนได้ อย่างไรก็ตามหลังจากกระบวนการอุทธรณ์ที่ยาวนานการรวบรวมเอกสารหลักฐานและคำชี้แจงจากสมาคมฟุตบอลมาเลเซีย FIFA ได้พิจารณาใหม่ และมีคำสั่งปลดแบนเจ็ดแข้งดังกล่าว โดยให้เหตุผลว่ามีเงื่อนไขบางประการที่ได้รับการแก้ไขครบถ้วนแล้วรวมถึงการปรับปรุงระบบภายในการรับผิดชอบต่อความผิดพลาดและการรับรองว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกันอีกในอนาคตคำตัดสินนี้ทำให้แฟนบอลมาเลเซียดีใจกันทั้งประเทศ เพราะเท่ากับว่าทีมชาติจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งในเวลาอันสั้น แต่ในอีกมุมหนึ่งเวียดนามกลับรู้สึกตรงกันข้ามสื่อเวียดนามหลายสำนักพาดหัวข่าวแรงใช้คำว่าช็อก อึ้ง และไม่ยุติธรรม เพราะมองว่าการปลดแบนครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่อ่อนไหวมาก โดยเฉพาะก่อนการแข่งขันสำคัญในระดับอาเซียนและเอเชียซึ่งมาเลเซียเป็นหนึ่งในคู่แข่งโดยตรงของเวียดนามการที่มาเลเซียได้ผู้เล่นตัวหลักกลับมาพร้อมกันถึงเจ็ดคนเท่ากับว่าโอกาสและความได้เปรียบในการแข่งขันเปลี่ยนไปทันที นักวิเคราะห์ฟุตบอลเวียดนามหลายคนออกมาแสดงความเห็นว่าการตัดสินใจของ FIFA อาจส่งผลกระทบต่อความสมดุลของการแข่งขันเพราะทีมอื่นๆในอาเซียนต้องเจอกับมาเลเซียในเวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าที่คาดไว้มากขณะที่บางฝ่ายตั้งคำถามถึงมาตรฐานการลงโทษว่าทำไมบางประเทศต้องรับโทษหนัก และยาวนานในขณะที่บางกรณีกลับได้รับการผ่อนปรนอย่างรวดเร็วประเด็นนี้จุดกระแสถกเถียงเรื่องความเท่าเทียมและความโปร่งใสขององค์กรลูกหนังโลกอีกครั้ง สำหรับภาพรวมของอาเซียนการปลดแบนครั้งนี้ เหมือนการเขย่ากระดานหมากรุกฟุตบอลภูมิภาคที่เคยประเมินกันว่าเวียดนามและไทยเป็นสองขั้วหลัก เริ่มมีมาเลเซียกลับเข้ามาเป็นผู้ท้าชิงที่น่ากลัวอีกครั้งอินโดนีเซียเองก็พัฒนาอย่างรวดเร็วฟิลิปปินส์และสิงคโปร์ก็ไม่หยุดนิ่งนี่ทำให้การแข่งขันในอาเซียนยิ่งดุเดือด และคาดเดายากมากขึ้น ในมุมของมาเลเซียการได้เจ็ดแข้งคืนสนามไม่ใช่แค่เรื่องแท็กติก ในสนามแต่ยังส่งผลต่อสภาพจิตใจของทีมอย่างมหาศาลนักเตะที่เหลือในทีมรู้สึกมั่นใจมากขึ้นระบบการเล่นที่เคยซ้อมไว้สามารถนำกลับมาใช้ได้เต็มรูปแบบโค้ชมีตัวเลือกมากขึ้นในการจัดทัพไม่ต้องฝืนใช้นักเตะนอกตำแหน่งเหมือนที่ผ่านมาความต่อเนื่องของเกมรุกและเกมรับกลับมาสมดุลอีกครั้งสิ่งเหล่านี้ทำให้มาเลเซียถูกจับตามองว่าอาจกลายเป็นทีมม้ามืดที่พร้อมสร้างเซอร์ไพรส์ในทุกทัวร์นาเมนต์ ขณะที่ฝั่งเวียดนามแม้จะมีฐานทีมที่แข็งแกร่ง และประสบการณ์ในเวทีใหญ่ แต่การเปลี่ยนแปลงฉับพลันของสถานการณ์ทำให้ต้องกลับมาทบทวนแผนใหม่ทั้งหมดโค้ชและทีมงานจำเป็นต้องศึกษาจุดแข็งจุดอ่อนของมาเลเซียเวอร์ชันล่าสุดอีกครั้งการเตรียมทีมที่เคยวางไว้ต้องปรับให้รับมือกับผู้เล่นระดับสูงที่กลับมาความกดดันจึงเพิ่มขึ้นทั้งต่อผู้เล่นและสตาฟโค้ช เสียงจากแฟนบอลในอาเซียนก็แตกออกเป็นหลายมุมบางส่วนมองว่าการปลดแบนเป็นเรื่องที่สมควร หากมาเลเซียได้แก้ไขปัญหาและปฏิบัติตามเงื่อนไขครบถ้วนแล้วฟุตบอลควรให้โอกาสและเดินหน้าต่อไปขณะที่อีกฝ่ายเห็นว่าการลงโทษควรเป็นมาตรฐานเดียวกันเพื่อรักษาความยุติธรรม และความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหากผ่อนปรนมากเกินไปอาจกลายเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีในอนาคต ในระยะยาวการตัดสินใจของ FIFA ครั้งนี้อาจส่งผลต่อทิศทางการพัฒนาฟุตบอลอาเซียนโดยรวมเพราะทุกสมาคม จะต้องระมัดระวังมากขึ้นในเรื่องการบริหารจัดการภายในขณะเดียวกันก็เห็นว่าการเจรจาและการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบสามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีได้หากทำอย่างจริงจังสิ่งนี้อาจกระตุ้นให้หลายประเทศยกระดับมาตรฐานการทำงานให้สอดคล้องกับกฎสากลมากขึ้น สุดท้ายแล้วเรื่องนี้ไม่ได้มีผู้ชนะหรือผู้แพ้อย่างชัดเจนมีเพียงความจริงที่ว่าฟุตบอลอาเซียนกำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่การแข่งขันเข้มข้นและซับซ้อนกว่าเดิมเวียดนามอาจจะร้องจ๊ากในวันนี้มาเลเซียอาจจะยิ้มกว้างแต่ในสนามทุกอย่างยังต้องพิสูจน์ด้วยผลงาน เก้าสิบ นาทีแฟนบอลทั่วภูมิภาคคงได้เห็นบททดสอบสำคัญว่าการปลดแบนเจ็ดแข้งมาเลครั้งนี้จะเปลี่ยนสมดุลอำนาจของอาเซียนจริงหรือไม่หรือสุดท้ายแล้วทุกทีมยังต้องเริ่มจากศูนย์เมื่อเสียงนกหวีดแรกดังขึ้นเหมือนเดิม